ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ผมในช่องของ DooD_GAME กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะฮะอื้อหือ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาเล่น map ในตำนานกันนะครับผม map นั้นก็คือ อะไรวะนี่ ก็คือ Boku No Roblox นะครับผมโอ้โหแหมทุกคนรู้จักชื่อนี้กันไหมครับเป็นแบบที่ดังเมื่อสักสี่ห้าปีที่แล้วได้นะครับโอ้โหแบบว่า คุณอาจจะต้องเคยเล่นอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคนที่เล่น Roblox มานานแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นก็ ลองมาเสพกันได้นะครับ ถึง map มันจะเก่าหรือว่าอะไรก็ช่างแต่มันค่อนข้างที่จะมันเลยแหละเออ เราก็จะเข้าไปในเกมกันเลยดีกว่าเนาะอืมนี่ก็เข้ากันมาในเกมแล้วนะ โอ้โห นี่มัน Boku No Roblox Remaster นะเออใช่เปล่าก็ไม่รู้อ่านถูกเปล่า นี่เป็นไง สุปัตลักษณ์โอ้โห แบบโคตรคลาสสิกอะเป็นไง อืม โซกาวิตี้นี่ไงผลของอุรารากะครับก่อนบอกเลยว่า สุดเดย์สุดมันเลยล่ะอ่ะไหนเราเข้าไปดูเกมเพลงในดีกว่า นี่โอ้มีเพลงด้วยโอ้ปิดเพลงแป๊บนึงก็เสร็จ อ้า ปิดเพลงเลย นี่ไง โอ้กด F เพื่อ transform อืม เดี๋ยวคุณดูเกม skill นี่นะครับ นี่เกมเมื่อสี่ห้าปีแล้ว คุณดูเอฟเฟกต์นะ คุณดูนะครับ skill แรก เออเป็นไงล่ะ โอ้โห โคตรเท่เลยไม่ไม่เห็นหาอะไรเลยมืดแล้วไม่เข้ามาตอนมืดอีก ก้อนหินสุดโหดสุดมันเลยล่ะเอาไปตรงนี้ดีกว่า นี่ครับ skill skill โอ้โห เป็นไง ไม่แห่ไม่โดน <laughs> ก้อนหินยักษ์ ตุ่ม นี่โอ้โห คุณดู damage สิครับ นี่คือผลระดับสีขาวนะเอฟเฟกต์ก็ใช้ได้นะแต่ผมพาดู ผลนะอัตลักษณ์ <laughs> ผลอะไรวะ เราจะพาไปดูอัตลักษณ์อื่นกันนะว่าเป็นยังไงนะ นี่ก็จะเป็นเราเราก็จะสุ่มอัตลักษณ์นะครับผมมีสุ่ม common spin ห้าพันบาท แล้วก็ uncommon หนึ่งแสนและเป็นหนึ่งล้านนะครับเรามีเงินอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนท่านที่สุ่มอยู่ห้าพันนะครับเราจะหาอัตลักษณ์ที่มันเท่ๆเล่นกันนะครับผมบอกเลยว่ามันต้องเท่แน่นอนเลยละ
หมดตัวและใจ ยอม ยกให้เธอเป็นจอมขวัญ บอกลาเจ้าความฝัน ฉันได้เธอคนนั้นจริงๆสักที
ได้ all for one โอ้ my god เป็นไง โอ้โห ความรู้สีทองอ่ะไม่ใช่ <laughs> ความรู้สีทองนี่ มั่วซั่วเฮ้ยนี่เป็นเพลง โอ้โห ในอัตลักษณ์ one for all for one <laughs> F เป็นการเอ่อ full body นะครับ เป็นการทำให้ทุกอย่างเก่งขึ้นนั่นเองง่ายๆเลยพอ skill แรกใหม่นะครับผม skill Q อืมมีการเชื่อมจิตนะโห น้องไม้เชื่อมจิตเออ แล้วก็ skill Z อู้อะไรอะ มองไม่ชัดเลยเอาใหม่ดิ skill Z โอ้เป็นปล่อยลมกว้างๆเหรอ skill X โอ้ teleportation teleportation เอ่อบล็อกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เหรอ อ๋อ อ๋อลด damage รัวๆลด damage ที่รับรัวๆใช่ปะไหนไหนไหนต่อไป อ่ะเรากด C รัวๆนะครับโอ้โหพันสามครับตอนนี้กด C รัวๆ damage อยู่ที่พันสามนะ แล้วถ้าไม่กด แต่ตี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 มาตีมาเฮ้ยตีต่อยธรรมดา โอ้ นี่ครับเราดูแบบชัดๆวี โอ้ยหมัดยักษ์หมัดมังกรยักษ์ เป็นไงครับบอลตายเลยเติร์ดใหม่เลยเติร์ดใหม่เลยเติร์ดเติร์ดเลยอะเติร์ดเฮ้ยคนหลอน หน้ากากปีศาจร้ายนะครับผม นี่แล้วก็ มัด มังกรยักษ์ โอ้เราโมเดลได้อัตลักษณ์นี่ครับได้เสร็จละเราจะพาไปดู map กันนะว่ามีอะไรบ้างโอ้นี่เป็นโรงพยาบาล hospital นะมาสุ่มอัตลักษณ์ในนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องสุ่มหน้าเกมก็ได้นะทุกคนนี่ไง เขาสุ่มกันได้อะ โถ่เอ้ย มันแล้วก็นี่เป็นโรงเรียน ยู เอ นะครับผมนี่เป็นอันนี้คือคือแบบนี้จะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับเป็นฝั่งดีกับฝั่งอ่า คือมันต้องบอกแต่แรกไม่ใช่หรอวะ <laughs> คือแบบนี้มันจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะครับฝั่งดีกับฝั่งชั่วนะครับผม villain นั่นเองนะฮะกับฮีโร่นะฮะฮีโร่ไม่สามารถรับ quest นี้ได้นะครับถ้าคุณทำความดีอ่ะมันไม่ต้องเป็นต้องเป็นแบบคนชั่วนะครับถึงรับ quest นี้ได้นะต้องเป็นคนชั่วนะขอย้ำ ชั่วร้ายคนดีขอโทษด้วย แม่งกูโคตรคนคนดีเลยวะ อันนี้เป็นอ่ะ แม่งที่นี่มีจีสกินด้วยวะนี่ใส่หน่อยดิใส่อะไรอะ ใส่โรตีดิใส่โรตีที่นี่นะผมขอโรตี <laughs> กด Q กด V มัดมังกร ก็ก็จบกันแล้วครับผมสำหรับการเล่นแบบ Boku No Roblox นะครับผมโอ้แบบเป็นแบบที่เก่าเลยนะถ้าคนสามารถแบบเล่นได้นะแบบมันก็ไม่ค่อยมีใครจะเล่นแล้วแหละเออแต่ก็ ถ้าใครอยากสุ่มอะไรเล่นก็มาสุ่มมันได้เงินก็ฟาร์มโคตรจะง่ายก็แค่ตีกิกกี้นะฮะมันก็ดอกกระเป๋าตังค์ไปขายได้นะเออใช่ไหมเดกุ ใช่แล้วบ้าหรือเปล่าเดกุเสียงงี้เหรออืมแต่ติบโยไม่ใช่นั่นมันนารูโตะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเอ่อ DooD_GAME นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนทุกคนพอดีผมแบบค่อนข้างแบบกลับมาติดแบบนี้เฉยเลยก็ไม่รู้กันเพราะอะไรเหมือนกันนะไม่เข้าใจแม่งหน้ากากน่ากลัวว่ะ <laughs> สำหรับใครที่สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ สามารถคอมเมนต์อะไรกันได้นะผมเออยังไงผมก็ขอตัวลา ไปก่อนนะฮะแม่งน่ากลัวว่ะ <laughs> บ๊ายบายครับ บ๊ายบายดีดีกูบ๊ายบายบ๊ายบายครับ